เออบ้านนู้นสวยว่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาทำข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดแบบโบราณนะคะ วันนี้จะเป็นสูตรของคุณแม่นะคะ คุณแม่แบบว่าเป็นแม่ค้ามาก่อนนะคะทำข้าวต้มขายประจำเลยนะคะข้าวต้มมัดแต่ของเราไม่ได้มัดนะคะ อันนี้ทำกินนะคะ แต่ว่าสูตรเหมือนทำขายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันรับรองว่าถ้าใครทำตามมาขายได้แน่นอนนะคะ แม่เป็นแม่ค้ามาก่อนนะคะ หลังๆอายุเยอะแล้วลูกๆก็เลยไม่ได้ให้ขายนะคะ สูตรของเราก็จะมีข้าวเหนียว1กิโลนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ ไม่ต้องสุกจนเละนะคะ แล้วก็ใบตองนะคะ อันนี้ทำแบบธรรมชาติทำทานกันเองนะคะ ก็ขออนุญาตต้องใช้มือหรือทำแบบ บ้านๆธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวกะทิให้แตกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้ลงไปนี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วแม่ก็ ประมาณ1กิโลนะคะข้าวเหนียวเนาะ
ใส่น้ำตาลไปยัง
ย้ำก่อนนะคะนี่ทำทานเองนะคะ แต่ว่าสูตรอะสามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ ปกติแม่ก็ขายประจำนะคะ ข้าวเหนียวเราจะนำไปผัดกับกะทิก่อนนะคะ
สงสัยคนหมาความลุก
อันนี้เป็นสูตรแบบผัดนะคะข้าวเหนียวผัดเนาะก่อนที่เราจะไปห่อเป็นข้าวต้มมัดเราก็ต้องผัดก่อน ผัดจนกว่าน้ำกะทิจะแห้ง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พอมันเริ่มแห้งนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเริ่มแห้งประมาณนี้นะคะ ถ้ามันไม่แห้งมันจะห่อข้าวต้มไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้แห้งสักหน่อยแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวได้หมดนะคะ แล้วแต่เรานะคะ สูตรนี้ใส่ประมาณไม่เยอะนะคะ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลเนาะเราสามารถชิมดูได้นะคะ ก่อนที่เราจะ เอาไปห่อนะคะ ไม่ผิดสูตรใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่เนาะ ผัดจนได้งวดนี่ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เอาไว้แบบว่าพอหวานๆ ประมาณ250 กรัมได้นะคะ ครึ่งของครึ่งกิโลเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราแค่1กิโลเท่านั้นนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนไปนะ มันอย่าให้ไหม้นะคะ ต้องคนตลอด ถ้าไหม้คือต้องทิ้งนะคะ กลิ่นมันจะติดข้าวไปหมดเลยนะคะ ไม่อร่อยแน่นอนเวลาเราไปนึ่งเนาะ นี่นะคะ เราก็จะผัดให้ข้าวสุกประมาณ 70% นะคะ ไม่ให้สุกทั้งหมดนะคะ เอาแบบว่าพอสุกเนาะ พอเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ที่เราพร้อมจะผัดนะคะ เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ ตอนนี้ว่าหวานไหมเค็มไหมต้องใส่เกลือนิดนึงนะคะ ไอรี่ลืมบอกไปเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมห่อกันค่ะ นี่ก็จะเป็นใบตองใช้สองชิ้นนะคะ ในการห่อเพื่อไม่ให้มันแตกนะคะ ก็ใส่กระต้มไปก่อน อันนี้ทานเองนะคะ ไม่ต้องดราม่าเรื่องมือเนาะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มันจะเป็นวิธีการห่อนี่นะคะ ห่อแบบง่ายแล้วก็สวยด้วยนะคะ ถ้าเอาไปขายก็คือจะต้องมัด2อันติดกันนะคะ ถึงจะเรียกว่าข้าวต้มมัด อันนี้ทำกินเองก็ไม่ต้องมัดนะคะ เรียงไว้เตรียมนึ่งแล้วก็เสร็จสุกแล้วเราก็กินได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ นึ่งนี้ที่บ้านใช้เตาถ่านหรือเตาฟืนนะคะ ไม่ได้ใช้เตาแก๊สเนาะ จะได้หอมๆนะคะ เวลาเรานึ่งนะคะ ทำขนมต้องใช้เตาถ่านถึงจะอร่อยเนาะ อันนี้ก็ห่อได้นะคะ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่นะคะ ประมาณนี้เพราะว่าแม่ทำสวยนะคะ อันนี้ไอรี่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ กลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ที่อื่นเป็นไงกันบ้างคะ ที่นครสวรรค์หนาวมากเลย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ สวยเลยเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ มันจะออกเค็มๆมันๆหวานๆนิดๆไม่หวานมากนะคะ รับรองทานแล้วอร่อยติดใจ ถ้าเกิดใครมีถั่วดำถั่วแดงก็ไปต้มก่อน แล้วก็เอามาใส่ช่วงที่เรา ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ แม่ทำสวยเนาะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จให้เต็มนะคะ แล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันนะคะ
เอาน้ำ
นี่คือเสร็จแล้วนะคะ เต็มซึ้งแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันนะคะ ใช้ไฟถ่านนะคะ นี่นะคะ เต็มซึ้งนี้ก็ข้าวเหนียว 1 กิโลนะคะ ก็ประมาณนี้เลย พอดี 1 ซึ้งนะคะ ถ้าเราจะนำไปขายแล้วก็ต้องมัดเป็นมัดแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำทานเองก็เลยไม่ได้มัดนะคะ ถ้ามัดมันก็จะน่ากินไปอีกคนละแบบนะคะ แบบนี้ก็อร่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตอนสุกจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ หลังจากที่นึ่งไปสักพักหนึ่งใบตองก็จะออกมาสีเหลืองๆน้ำตาลอย่างนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เลยนะคะข้าวเหนียวจะประมาณนี้เลย กล้วยจะอยู่ด้านในเนาะ น่ากินนะคะ ถ้าเกิดขายนะคะ ก็จะมัดประมาณชิ้น 10 บาท อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าขายกี่บาทเนาะ มัดหนึ่งก็มี 2 อันประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สูตรนี้ทำขายได้เลยเนาะ